กลับมาที่ช่วงที่ 2 ของปรับกลยุทธ์นะคะ ก่อนที่จะไปคุยกันถึงเรื่องของทิศทางราคาทองคำขออนุญาตคุณผู้ชมปิดรับ SMS ก่อนนะคะคำถามไหลเข้ามาเยอะพอสมควรแล้ว มาดูกันที่ทิศทางราคาทองคำเมื่อวานนี้ในช่วงตี 1ถึงตี 2ก็วิ่งสุดใจขาดดิ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแถวๆ1,260 เหรียญอีกรอบหนึ่งทิศทางกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ทำยังไงดี กลับมาแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ ซื้อทันไหมพูดคุยกันได้นะคะ ในช่วงของ Go Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขามผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณโสภาครับ
ค่ะใครที่รับความเสี่ยงได้สูงแน่นอนว่าก็ได้ผลตอบแทนกลับไปละเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่ทราบผลการประชุมของเฟดแต่พอราคากลับมาตั้งต้นแถวๆ 1,260 เหรียญแบบนี้ยังมีโอกาสยังมี upside ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นพอให้คนที่ลด position ไปก่อนหน้านี้เข้ามาเปิด long ได้ไหมคะ
ครับ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำกลับมาเป็นบวกอย่างชัดเจนครับคุณโสภา
ค่ะ
หลังจากกลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณ 1,239 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็กลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณ 1,250 ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ ในระยะสั้นเนี่ยเราเห็นในส่วนของแรงขายของตัวทองคำในช่วงเช้า พอขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,264 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่การย่อตัวลงมาเนี่ยก็ถือว่าไม่มากนะครับ ลงมาโรแถวๆบริเวณ 1,254 เท่านั้นเองนะครับ ก็มีการอ่อนตัวลงมาประมาณ 10 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากในช่วงบ่ายเนี่ยราคาพยายามขยับขึ้น แล้วก็ไปทดสอบในส่วนของระดับสูงสุดบริเวณ 1,264 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งนะครับ ถ้านักลงทุนที่มีการซื้อหรือว่าถือครองทองคำเอาไว้ในช่วงเช้าเมื่อราคามีการอ่อนตัวลงมาแล้วนะครับ อาจจะจับตาดูระดับดังกล่าว หากราคาผ่านได้เนี่ยเรายังแนะนำให้ชะลอการแบ่งทองคำออกขายไปที่แนวต้านบริเวณ 1,271 ถึง 1,283 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เพราะว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมในส่วนของตัวทองคำเนี่ยกลับมาเป็น ทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากราคามีการทะยานขึ้นมาได้ค่อนข้างดีวันนี้นะครับ ขณะที่หากไปดูจากการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐวันนี้เอาไว้ตามเดิม รวมถึง มีการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก 4 ครั้งลงมาเหลือแค่ 2 ครั้งนะครับ รวมถึงมีการประมาณการอัตราดอกเบี้ยณสิ้นปี 2016 ที่ลดลง ก็เป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังทำให้เห็นว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยในระยะเวลาอันใกล้อาจจะยังไม่ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวโน้มหรือมุมมองต่อของคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยยังมีความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากทีเดียว รวมถึงมีการปรับลดในส่วนของตัว GDP ในปี 2016 และปี 2017 ลงด้วยนะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็กลับมาส่งผลในเชิงบวกต่อความเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยของตัวราคาทองคำในระยะสั้นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะ ภาพหรือว่าโมเมนตัมเชิงบวกดูมีน้ำหนักมากขึ้น แต่ถ้าเรายังไม่มี position เลยตอนเช้าที่ย่อลงไปก็ยังไม่ได้เปิด long เลยณระดับ 1,261 ซื้อได้เลยไหมคะ หรือว่าไปรอ follow buy ณระดับที่สูงกว่า 1,264 คะ
ครับ อาจจะต้องจับตาดูบริเวณ 1,264 นะครับถ้าจะเสี่ยงนะตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องรอให้ราคาผ่านบริเวณ 1,264 ไปก่อน แล้วค่อย
ค่ะ
follow buy ก็ได้ครับ โดย แต่ว่าในส่วนของแกปการทำกำไรเนี่ยอาจจะแคบนิดนึง จะอยู่บริเวณ 1,271 ถึง 1,283 ซึ่งหากดูจากรอบที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณ
ค่ะ
1,283 ทดสอบ 3 ครั้งแล้วยังไม่ผ่านนะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังประกอบกับค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าค่อนข้างมากนะช่วงระยะเวลานี้นะครับ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนที่มีการไล่ซื้อราคาเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงทิศทางค่าเงินบาทที่ยังเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยง ในลักษณะของการไล่ซื้อราคาเหมือนกันครับ
จริงๆ ถ้าบาทไม่แข็งค่าเร็วขนาดนี้ เวลาวันนี้ที่เราแปลงเป็นเงินบาทเราอาจจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่านี้นะคะ
ใช่ครับถ้าค่าเงินบาทยังไม่ได้แข็งค่าทดสอบระดับแข็งค่ามากที่สุดในรอบ 7 เดือนนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้นักลงทุนที่มีการถือ long position เนี่ยสามารถถือ long position ได้สบายใจแล้วก็ยาวกว่านี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังประเมินว่าค่าเงินบาทที่ต่ำกว่าระดับ 35 บาท ก็อาจจะต้องจับตาดูกระแสหรือว่าดูทิศทางว่าจะมีการเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่า เพราะว่าการที่ค่าเงินบาทมีทิศทางแข็งค่าค่อนข้างมาก ก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งต่อเศรษฐกิจภายในประเทศได้เหมือนกันครับ
ค่ะ มาดูกันต่อที่ Set 50 Series H กันบ้าง ทองคำเห็นภาพชัดเจน แต่ว่า Set 50 เคลื่อนไหวในกรอบแคบมากๆเลยนะคะ กำหนดกลยุทธ์ยังไงดีคะ
ครับตัว S50 S16 นะครับ ถึงแม้ว่าดัชนีตลาดหุ้นในภูมิภาคจะมีการทะยานขึ้นนะครับ แต่เนื่องจากในส่วนของทิศทางของฟันโฟหรือเม็ดเงินที่ไหลเข้ามายังตลาดบ้านเราเริ่มชะลอทิศทางนะครับ หรือชะลอตัวเห็นได้จาก 2 วันที่ผ่านมา นักลงทุนต่างชาติมีการขายสุทธิในตัวตลาดหุ้นนะครับ ระดับ 2,000 กว่าล้านทั้ง 2 วันเลย ขณะที่มาดูในส่วนของตัวตลาด TFEX ก็มีการกลับเข้ามาเปิด short position เหมือนกันนะครับ แล้วก็เน็ตเป็น net short ด้วยเมื่อวานนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเลยทำให้ในส่วนของนักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการไล่หรือว่าการดันให้ดัชนีขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยแนวโน้มหรือว่ากระแสเกี่ยวกับ ทิศทางราคาน้ำมันที่ยังมีทิศทางที่เริ่ม rebound หรือทรงตัวได้มากขึ้นนะครับ ประกอบกับในส่วนของตลาดหุ้นในภูมิภาคที่มีทิศทางที่สดใสหรือแข็งแกร่งมากขึ้น อาจจะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่พยุงให้ดัชนีสามารถทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้ ในระยะสั้นครับหากดัชนีมีการขยับขึ้นอาจจับตาดูบริเวณ 899 หรือ 900 จุดนะครับหากนักลงทุนที่ต้องการเปิดสถานะ short อาจจะพิจารณาในระดับดังกล่าวโดยตั้ง stop loss บริเวณ 906 จุดนะครับแต่ว่าหากไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนักเรายังแนะนำรอการอ่อนตัวลงมาของดัชนีโดยเน้นเปิด long position อย่างน้อยเนี่ยอาจจะใช้บริเวณแนวรับ800 873 872 เป็นจุดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหาก การทรงตัวหรือการรักษาฐานระดับดังกล่าวไม่ได้จริงๆเนี่ยจุดที่ปลอดภัยจริงๆในส่วนของการเปิด long position ก็คือระดับ 865 ครับ
ค่ะก็ให้แนวรับไว้ลึกพอสมควรนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ดูแล้วในส่วนของแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวดัชนีบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของลักษณะของการแกว่งตัวแล้วก็ ขณะที่หาก fund flow ที่เริ่มชะลอตัวนะครับปัจจัยที่ยังมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการจ่ายใบอนุญาตเกี่ยวกับภาคธุรกิจโทรคมนาคมเนี่ยก็ยังเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันในส่วนของดัชนีขณะที่ในส่วนของทิศทางราคาน้ำมันถึงแม้ว่าจะพยายามทรงตัวหรือว่ารักษาฐานได้แต่ก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาดังนั้นเนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนอาจจะต้องเป็นลักษณะของการจับตาการเคลื่อนไหวของดัชนี อย่างใกล้ชิดนิดนึงนะครับเพราะว่าถือว่ายังคงมีความผันผวนอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะติดตามกลยุทธ์การลงทุนแบบใกล้ชิดแบบนี้ได้ทุกวันนะคะในส่วนของ Set 50 เองล่าสุดก็อาจจะต้องดูแถวๆแนวต้าน 899 ก่อนส่วนใครที่ยังไม่มี position ต้องรอนิดนึงนะคะระดับที่เป็นจุดรับอาจจะดูลึกสักนิดนึง 873 ถึง 865 จุดค่ะส่วนการลงทุนในทองคำเมื่อวานนี้ราคาทองคำที่ดีดกลับมา ทำให้ภาพหรือว่าโมเมนตัมเชิงบวกนั้นกลับมาอย่างแข็งแกร่งเลยนะคะหลังจากที่ราคาทองคำนั้นยืนเหนือ 1,250 เหรียญไปได้ วันนี้คุณผู้ชมที่มี position อยู่ลุ้นนิดนึงกับแนวต้าน 1,264 เหรียญว่าจะทะลุผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่าถ้าผ่านไปได้ชะลอนิดนึงนะคะเพราะว่าจะมีโอกาสได้ขายที่สูงกว่าแถวๆ 1,271 ถึง 1,283 เหรียญค่ะนี่เป็นกลยุทธ์การลงทุนในทองคำจาก YLG ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งช่วงหน้าเราจะกลับมาดูมุมมองของ Maybank กิมเองกันบ้างนะคะว่าการประชุมของเฟดที่มีออกมาเมื่อคืนนี้ตรึงอัตราดอกเบี้ยรอบนี้แล้วก็จะมีการปรับขึ้นน่าจะอีก2ครั้งในปีนี้กับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด 0.25% จะมีนัยสำคัญต่อเม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาลงทุนในบ้านเราหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ